การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ชายป่าแห่งหนึ่ง มีนกกระจาบสองผัวเมียพร้อมด้วยลูกเล็กๆอีกสองตัว ทำรังอาศัยอยู่บนต้นไม้ใหญ่แม่นกนั้นคอยอยู่ดูแลลูกอ่อน ส่วนพ่อนกมีหน้าที่บินออกไปหาเหยื่อ มาเลี้ยงลูกเมีย วันหนึ่งพ่อนกบินหาอาหารออกไปไกลถึงกลางบึงใหญ่ ซึ่งมีดอกบัวขึ้นอยู่มากมายทำให้พ่อนกเพลิดเพลินจนลืมเวลา เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นสูงดอกบัวก็หุบกลีบเข้าหากัน และได้ขังพ่อนกเอาไว้ข้างใน ไม่ว่าพ่อนกจะพยายามดิ้นรนอย่างไร ก็ไม่สามารถหลุดออกมาได้ฝ่ายแม่นก และลูกๆรออาหารอยู่ด้วยความหิวโหย บังเอิญคืนนั้นเกิดไฟไหม้ป่า แม่นกไม่สามารถช่วยพาลูกๆหนีภัยได้ จึงทิ้งรังไว้จนลูกนกโดนไฟคลอกตาย ส่วนแม่นกนั้นเกาะกิ่งไม้ร้องไห้ด้วยความอาลัยรักลูกๆของตน พอถึงเวลาเช้าดอกบัวสยายกลีบพ่อนกก็รีบบินกลับ ครั้นพบแต่รังที่กลายเป็นเถ้าถ่านรู้สึกเสียใจรีบเข้าไปหาแม่นก แต่นางนกกระจาบได้ตัดพ้อต่อว่า หาว่าพ่อนกมัวไปติดพันนางนกอื่นอยู่ จึงไม่ยอมกลับรัง แม้พ่อนกจะพยายามอธิบายอย่างไรนางนกกระจาบก็ไม่ยอมฟัง นางได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าหากเกิดชาติหน้าฉันใด จะไม่ยอมพูดกับผู้ชายคนไหนอีกเลย แล้วนางนกกระจาบก็บินเข้าสู่กองไฟตายตามลูกๆไปพ่อนกเมื่อเจอเหตุการณ์เช่นนี้ ก็ยิ่งเสียใจมากขึ้นเป็นอย่างมากอธิษฐานว่า ตนมิได้มีเจตนานอกใจนาง พ่อนกขอให้ตนเป็นผู้ชายคนเดียวเท่านั้นที่นางกระจาบซึ่งไปเกิดใหม่ยอมพูดด้วย แล้วพ่อนกก็โผล่เข้ากองไฟสิ้นใจตาม